ช้อนมา ซดแม่ง ช้อน
เอาข้าวบ่
ข้าวกะมังหนึ่ง
กินเบิดนี้ กินเบิดนี้ กินสิไปขี้ใจใจ
ขี้ใส่ส่ง มาเด้อ นี่ผักเสี้ยนพร้อม ผักเสี้ยนไปเก็บมา ผักเสี้ยนฝรั่งไปเก็บมาดองเอง
ดองอาทิตย์หนึ่ง
แซ่บ แซ่บบัก 800,000
แซ่บคักแซ่บแน่
กินข้าวเข้าไปเงียบปิ๊บ
แต่ก่อนหัวดำ บัดทีนี้หัวแดง แดดมันแรง
ไปเมืองไทยมาหัวแดงเลย
แซ่บบักคัก
กินผัก แช่ตู้เย็นไว้โดนโพดแล้วอะ เนี่ย
เอามาแต่บ้านติ
สั่งถูก
แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะ ใส่ละเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ยำแตก แซ่บ หน่อไม้
หน่อไม้ โอ้ย นัวขนาดมึง อุ้ย น้ำยานางเนาะ เห็ดเผาะ
คนไทยไปอยู่ไสก็ขาดตำบักหุ่งบ่ได้
ปลาแดก
กินข้าวจักคำก่อน
กินนะ แซ่บท้องอะ กินมื้อซะหน่อย มีข้าวปุ้นหน่อยหนึ่ง เกลือ
มะเขือขมขม
ขมนิดนึง ขมนิดนึง
วันนี้อากาศที่ฮอลแลนด์ อากาศแจ่มใสแดดจ้าจ้า
บอกอีกอย่างหนึ่งว่าเนี่ยอากาศไข้แน่ พรุ่งนี้20ร้อนอยู่เนาะ
อืม พรุ่งนี้นะ21
อืม ข้อยจำผิดข้อยว่ามันมื้อนี้21มื้ออื่น
21กับวันอาทิตย์นะ21
อืม
ส้มผักแซ่บ เนาะ
แต่กินหลาย
ถ้ามันส้มคักแล้วเด้อค่ะ ถ้ามันส้มคักต้องหยอดผงชูรสลงนิดนึง
ๆมันจะเซาสมเนาะ
มันจะเซาส้มแล้วก็แซ่บนัวอำลำไปนำกัน อันนี้ผงชูรสปากมันห่อใหญ่ที่แรกว่าจะใส่หน่อยๆล่ะ
มันไหลจวกลงไปเลย
มันละโจกลงคุบน้ำบ่ทัน
มันเลยนัวครับ
อืม
เห็ดเปาะ
แซ่บเนาะ
อืม กินคนเดียวบ่แซ่บหรอก
กินคนเดียวบ่แซ่บปั่นจักรยานมาเกือบ10 กิโล
มากินเป็นหมู่เดียว
มากินเป็นหมู่แล้วก็กินแล้วก็จิปั่นเมีย เห็นคนเขาไปเก็บเห็ดมา
อยู่ไหน
บ้านไทยแลนด์
ค่ะ เห็นออกเลยบอก
อืม เห็ดเผิ่งขมเหรอแม่
โอ้เห็นอยู่ในอัน YouTube
อยากกินอยากไปเก็บ
อาจจะบ่เป็นเนาะ
ไปย่างซื่อๆนี่ล่ะม่วนๆค่ะ ไปเดินป่า
ไปจำหอยนาง หอยแมงภู่ หอยนางรมครับ เนาะ
เออ อยากไปนะ มันจะเริ่มส้มคักแล้วเด้
อืม
แต่กี้ยังกินบ่เป็นเด้ บักหอยอันบักเปาะๆ
พี่ก็เคยกิน
กินบ่อันนี้เลย
เพราะอยู่บ้านพี่ พี่คิดว่าบ่มีหรอกมั้ง มีอยู่มั้ง ไม่รู้
บ่ได้เห็นเขาว่ามันแซ่บ
พี่ไม่เคยเห็นเขาเก็บมาสักที แถวบ้านพี่นะ เห็นแต่เขาอันโพสต์ เขาขายอยู่นำทาง เคยกิน แต่กินแล้วมันแซ่บ
เบิ่ง
เคยกินอยู่ตอนน้อยๆ ตอนเป็นเด็กน้อย เห็ดเปาะ เห็ดเปาะ
กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้า
อืม จังบ่มีแนวเว้าเนี่ย กินอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
โอ้ย
วัดได้เห็น
เดี๋ยวมันสิดำ
อืม
แซ่บหลาย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมกัน
เสียงยำบักเขือแหม ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกัน แล้วบัดทีนี้ข้าวแลงหนักคัก
ข้าวแลงกินสามหม้อ
อาหารหนัก อยู่เมืองไทยยังกินคัก
นั่น
ไม่ได้ปากว่างเลยนะ
กินแล้วก็หาแนวกินอีก กินแล้วก็คิดหาแนวกินอีก
บ่กินเป็นเวลา ตำบักหุ่ง ตำแล้วก็ตำอีก
เห็นหน้าใดมาชวนตำแต่บักหุ่ง นาที
11 แซ่บเห็ดเผาะ
แซ่บก็กินหลายๆ จะได้อ้วน
ๆ บุ้ย น้ำหนักขึ้นตั้งว่า 4 กิโล
ของพี่บ่ขึ้นบ่ลง
ไปเมืองไทยน้ำหนัก ตอนไปชั่ง 50 ตอนเลาะสิมา 54
บ่ได้ลงแต่พุง พี่ผัวอกโดดนี่
บัดนี้มาได้อยู่ได้ประมาณ 3 มื้อ
ลงบ่
ชั่งอีกเหลือ 52
ลง
กินแม่ขนมจีน มันสิบ่เบิดเด้
นี่แตกต่างกัน มื้อนี้บ่เน้นผัก เน้นกับให้มันหมด อันนี้คือฝาดคือขมตายแม่นค่ะ
เออ ยังก็ว่าอยู่ หรือว่าเป็นแต่ปากอยู่
ฝาดขมปิ๊ดไหม ฝาดเป็นไง
มันก็ขมอ่ะ
จัก
เพราะอะไรวะ
ทุกเทื่อซื้อมาก็บ่ขม
มันก็บ่ได้อ่อนขนาดถึงจะขมนะ
งงว่ามันก็ขม เสียดายเว้ย
ที่วันนั้นนะยังที่ยังกินนะ
พี่ก็ว่ามันมึงอันลิ้นบ่ดี พี่กินถืกอันหนึ่งขมขม หลายนาทีแล้ว ไปหรอก
เดี๋ยวมากินใหม่